จับตาชมพู่อารยาออกอีเวนต์แรกหลังโดนโยงสามีมีบ้านเล็ก วงการบันเทิงสะเทือนต่อเนื่องไม่หยุดตั้งแต่ต้นปี หลังมีคนออกมาหย่อนคำใบ้สามีนางเอกแอบซุ่มเลี้ยงเด็ก แถมตามหวงจนถึงขั้นส่งรถตามรับส่ง งานนี้ชาวเน็ตทำการบ้านกันไม่พัก มีคู่ที่ถูกโยงในตอนแรกบอกเลยว่าอยู่ดีๆ ก็มีงานงอก อย่างคู่ของป๊อกและมากกี้ แต่เจ้าตัวก็ออกมาเคลื่อนไหวเบาๆ แถมคนรอบข้างยังออกมา confirm ว่าไม่มีทางใช่ เพราะรู้ดีว่าฝ่ายชายคลั่งรักภรรยามาก จากนั้นด้วยคำใบ้ต่างๆที่ออกมาเพิ่มไม่หยุด เลยไปสะดุดที่บ้านของซุปตาสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตซะอย่างนั้น หลังจากที่มีคนจับผิดว่าสามีหนุ่มน็อตวิสรุตเข้าไปกดไลค์รูปของดาราสาวแทนธนัชชา แทบทุกรูป จนฝ่ายหญิงเจอดราม่าถล่มเละ ต่อมามีวงในออกมาฉะว่าไม่เป็นความจริง และข่าวที่ทุกคนเดากันไปต่างๆนานาก็แทบจะไม่มีมูลความจริงอยู่เลย ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องทุกอย่างจะซาลงไป หลังมีคำสัมภาษณ์ที่น็อตวิสรุตออกมาบอกว่าได้เซ็นยกมรดกทั้งหมดให้กับชมพู่อารยา ภรรยาแต่เพียงผู้เดียว เรียกว่าสยบกลบทุกข่าวเมาไปเลยค่ะ แต่เพื่อความสบายใจของชาวบ้านและบรรดาขาเมาทั้งหลาย ในวันนี้ชมพู่อารยา ก็มีคิวที่จะไปออกงานอีเวนต์ในเวลา 15 นาฬิกานี้ ซึ่งเธอจะออกมาเคลียร์ทุกประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นให้หายข้องใจ งานนี้ทีมข่าวบันเทิง INN News ก็ไม่พลาดไปเกาะติดสถานการณ์ เพื่ออัปเดตความคืบหน้ามาฝากทุกๆคนกันแน่นอนค่ะ